มาต่อที่กิจกรรมของสโมสรกันบ้างครับ จากทีมชาติชุดใหญ่นะฮะมาดูกิจกรรมของสโมสรในไทยลีกนะครับมีกิจกรรมสอนฟุตบอลให้กับเยาวชน รวมถึงคัดนักเตะเข้าอะคาเดมี่สโมสร เพื่อต่อยอดการเป็นนักฟุตบอลอาชีพ แล้วก็ป้อนเข้าสู่ทีมชาติครับ โดยนี่ฮะเป็นบรรยากาศคึกคักมากๆนะครับที่นักฟุตบอลเยาวชนหลายร้อยคนที่หัวหินประจวบคีรีขันธ์เดินทางมาร่วมกิจกรรมเปิดคลินิกสอนฟุตบอลของทีมฉลามชลครับชลบุรี เอฟ ซี กิจกรรมนี้มีขึ้นเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้น้องๆสอนทักษะการเล่นฟุตบอลที่ถูกวิธีและต่อยอดขึ้นเป็นนักกีฬาในอนาคตโดยมีน้าเทิดโค้ชเทิดนะฮะเทิดศักดิ์ใจมั่นรวมถึงแข้งชื่อดังของทีมครับอย่างสุทธินันท์พุกหอมชลทิศจันทคามนูรูนศรียานเกมพิภพอ่อนโมแล้วก็วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญมาร่วมสอนเด็กๆในครั้งนี้ด้วยครับ ขณะที่สโมสรแบงค็อกยูไนเต็ดก็เปิดคัดตัวนักฟุตบอลเยาวชนรุ่นอายุ สิบเอ็ดถึงสิบสาม ปีนะครับมาเข้าร่วมอะคาเดมี่ของทีมก็ได้นักเตะ ยี่สิบ คนสุดท้ายจาก แปดสิบห้า คนที่มาคัดตัวเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ โครงการ ซี พี สานฝันปันโอกาสปั้นเยาวชนเข้าสโมสรฟุตบอลอาชีพนะครับทั้ง ยี่สิบ คนนี้จะได้เข้าสู่การเป็นนักฟุตบอลอาชีพแล้วก็ได้รับทุนการศึกษาระดับม หนึ่ง ถึงม หก เข้าเรียนฟรีตลอดโครงการที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยซึ่งเป็นทีมพันธมิตรกับแบงค็อกยูไนเต็ดรองแชมป์ไทยลีกฤดูกาลล่าสุดนะครับเด็กๆเหล่านี้จะมีโอกาสเข้าสู่อะคาเดมี่ของทีมเพื่อต่อยอดไปเล่นทีมชุดใหญ่ของทีมแล้วก็มีโอกาสเซ็นสัญญาเป็นนักฟุตบอลอาชีพด้วย